ตัดกระดาษแข็งให้เป็นวงรี อู้ไม้จิ้มฟันเยอะเลย ใส่สีทอง แล้วก็ใส่ลูกปัดใส่ที่จับด้วยนะ จากนั้นข้างล่างสุดก็ใส่ผ้าแสนนุ่มที่ทำมาจากนุ่นนะ คู่รักแสนรวยกำลังขับอยู่ในป่าลาลาทาว ฉันว่าทางลัดเนี่ยไม่ใช่แล้วมั้ง เราหลงทางเหรอ ขณะที่ขับรถอยู่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าทำเด็กตกหาย ว้าวเบอร์รี่เยอะจังเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ตะกร้านี้มาจากไหนกัน งั้นเก็บกลับบ้านดีมากเดี๋ยวเราไปเปิดดูกัน โอเคกลับบ้านดีกว่า ทาสีผมเจ้าตุ๊กตาตัวน้อย สีส้มเหรอจี๊ดจ๊าดแล้วก็ต้องมีตาสีเขียว แล้วก็ใส่กางเกงสีชมพู ว้าวริบบิ้นสีทอง ใส่ผ้าสีชมพู อ๋อ กิฟน่ารักจังเลยผ้าคลุมเธอเนี่ยหลายแสนเลยนะ อะไรอยู่ข้างใน โอ้เด็กเหรอ
Wow.
ไม่จริงนะนี่เราเก็บเด็กได้งั้นเหรอ งั้นตั้งชื่อเธอว่ารูบี้มะ
Okay.
ไม่ร้องนะจ๊ะไม่ร้อง จุกนมเนี่ยช่วยได้หรือเปล่า เอ้าไม่ได้ซะงั้น เล่านิทานให้ฟังมะ เรามีแต่ใบตรวจหวย เอางั้นก็ได้ ว้าวเบบีของเราชอบหวยขนาดนั้นเลยเหรอ ตัดหลอด ใส่จุกนมไว้ตรงเนี้ย ทีนี้ก็โรยด้วย glitter ได้เวลาใช้แล้ว เป็นอะไรจ้าหนูน้อยอย่าร้องเลยนะ
Hmm.
โธ่เราไม่มีอาหารเลย
Hmm.
อ๋อฉันรู้แล้วมีแอปเปิล
Uh-huh.
ไม่เหรอเลมอนมะอะโวคาโดมะอร่อยนะ ฉันรู้แล้วว่าเธออยากกินอะไรเบอร์เกอร์ใช่ไหม ไม่เหรอ อ๋อรู้แล้วอยากกินนมนี่เอง นี่ไงจ๊ะ ว้าวแต่ปุ๊บก็เป็นทองเลยเวทมนต์หรือเปล่า
Wow.
เราจะทำผ้าอ้อมให้รูบี้ เราจะเจาะรูให้เป็นชิ้นเล็กๆ พอดีเลย ใส่กระดุม แค่นี้แหละ You are my sunshine โอ้เหม็นจังเลย อ๋อสงสัยต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วสิ โอ้ไม่ฮะมีเหรียญทองเหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว อ๋อฉันรู้แล้วฉันต้องไปซื้อผ้าอ้อมก่อน สวัสดีค่ะคุณมีผ้าอ้อมขนาดนี้บ้างไหมสำหรับเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะเลยอะค่ะ จ่ายบัตรหรือว่าจ่ายเงินสด ขอจ่ายเป็นทองแล้วกัน นี่เธอจะบ้าเหรอจ่ายด้วยผ้าอ้อมเนี่ยนะตำรวจ ดูสิดูเหรียญทองอะ อ๋อจริงด้วยไม่รู้มาก่อนเลยโทษทีนะครับอ๋อเนี่ย
Thank you.
เดี๋ยวผมจะเพิ่มชื่อคุณให้เป็นแขก VIP นะ ตักจุกไวน์ออกมาเลย มาผสมดินเบาให้เป็นแยมสตรอเบอรี่ ตกแต่งด้วยลูกปัดแล้วก็เทียน อร่อย ดีจังเลยนะที่เรามีรูบี้ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะ แม่ยังไม่กลับมาเลยงั้นฉันจะอบเค้กให้แม่ก็แล้วกัน
อือฮึ
ทำโดซะก่อน เสร็จแล้ว ทีนี้ก็อบได้ เสร็จแล้วละ แล้วก็ใส่แยมสตรอเบอรี่ perfect เลย เบนจ้ะอ๋อที่รักคุณมาแล้ว โอ้ไม่โอ้ยเกือบไปแล้วสิ แล้วทั้งครอบครัวก็ได้กินเค้กแสนอร่อยที่คุณสามีอบให้ถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็อบอุ่นดี
Hey!
ตุ๊กตา LOL Surprise เนี่ยจะกลายเป็นรูบี้ ใส่ลิปสติกสีชมพู ชุดของเธอจะเป็นสีทอง สวยจังเลย จากนั้นก็ใส่ริบบิ้นสีทอง ใส่รองเท้าสีเขียว รูบี้เธอน่ะใส่สีทองตลอดเลยนะแน่นอนก็ฉันชอบอ่ะ อ๋อเธอโตเร็วจังเลยนะคะที่รัก เจ้าแมวน้อยฉันจะจับแก <laughs> คุณแม่มาเล่นกันไหม ไม่ได้จ้ะแม่หนาวเหลือเกิน ให้หนูช่วยไหม
Wow!
ว้าวนี่หมายความว่าไงขอบใจจ้ะโอเคงั้นเราก็มาอ่านนิทานกันดีกว่านะจ๊ะ เราจะทำกระเป๋าเงินจากผ้าหนังเทียม แล้วก็เย็บเลย ติดดอกไม้สักนิดนึง พ่อคะขอกินขนมหน่อย ลูกรักโทษทีพ่อไม่มีเงินเลย หนูอยากกินนี่นะ ฮะรูบี้เธอร้องไห้ออกมาเป็นเงินเหรอ อ๋อลูกเรามีเงินแล้วทีนี้ก็กินอะไรก็ได้ตามใจเลย
อือฮึ
ว้าวนี่อะไรกันน่ะ มาทำเครื่องคิดเงินกันดีกว่า ทีนี้ก็ติดจอได้เลย และในจอก็จะมีเมนูต่างๆ สวัสดีครับมีอะไรลดราคามั่งอ่ะ อ๋อเยอะเลยค่ะ เย้ดีจังเลย
Mhm.
อุ้ยโทษทีครับคือพอดีมันลื่นนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะครับโทษทีนะ
Okay.
คนรวยก็แบบเนี้ย พ่อจ๋าซื้อของเยอะๆมั่งสิหนูอยากกินของเยอะๆเอาจริงดิ
Hmm.
เอานะ
Okay.
เงินสดหรือว่าคาร์ดคะ ไม่รู้สิ ฮะ พ่อให้หนูจัดการเอง โอเค ตอนที่เธอแตะเครื่องจ่ายเงินมันก็ดังปี๊บ ขอบคุณค่ะจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยจริงสิว้าวลูกนี่มีพรสวรรค์จริงๆก๊อกก๊อกเราจะต้องใช้หิน ติดตาแล้วก็จมูก เจ้านกเนี่ยมีทั้งตาแล้วก็จมูกน่ารัก แม่คะหนูอยากได้ของเล่นน่ะ อ๋อแม่รู้แล้วว่าจะทำจากอะไร ดูสิจ๊ะนี่คือกล่องความทรงจำ เนี่ยเป็นสมัยแม่ตอนเด็กๆนะแล้วก็ชุดด้วย อ๋อ <laughs> ของเล่นเนี้ยแม่ชอบมากเลยเอาไปสิจ๊ะ ว้าวเจ๋งขอบคุณค่ะ ตัดลอตเตอรี่ออกมาเยอะๆเลย โอ้โหเจ๋ง เขียนตัวเลขลงไปเลยคือแต่ละอันก็มีตัวเลขต่างกันนะ ทีนี้ก็ใส่เทป แล้วก็ทาด้วยสีเงิน มาขูดดูสิว่าจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่ ว้าวดีจังเลยวันนี้ ฮะน้องหมาแม่จ๋าขอเล่นกับมันนะ เอาสิจ้า <laughs> ว้าวเธอโตขึ้นเยอะเลยนะ ซื้อหวยเลยค่ะใครอยากรวยเชิญทางนี้คนโชคดีอาจจะเป็นคุณนะ
Uh-huh.
พ่อแม่ลองดูไหม ไม่ได้จ้ะเราเหลือเงินแค่นี้เองอะนะแค่ซื้อ3 ใบเองนะ ที่รักเอาเถอะนะ โอเคก็ได้ก็ได้ ขอ3 ใบค่ะ
Okay.
โธ่ไม่เห็นจะถูกเลย <laughs> ฉันได้บาทเดียวเย้ย แต่ว่ารูบี้ขูดออกมาแล้วได้ <gasps> ล้านหนึ่ง <laughs> เจ๋งจังเลย รูบี้หนูได้แจ็คพอตยินดีด้วยจ้า แจ็คพอตแตกแล้ว ว้าวเรารวยแล้วจ้า รูบี้เธอนี่เป็นเด็กนำโชคจริงๆ